ไม่ นู่นมันอยู่นู่น
แล้วไม่เอามา
ไปเอามาปะ
ไม่ถ่ายคลิปเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ถ้าถ่ายคลิป
เออ ก็อยู่ในรถไง ก็อยู่ในรถเสียนั่นแหละ
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง
แอน อันใหญ่โคตร
ไม่ลากออกมาลากออกมาก็จะได้
อย่าหักโหมอย่า
ใส่ตรงนี้
หักโหม
เดี๋ยวเขาจริงด้วย
เชื่อใจ
ขอบคุณหลายๆครับ
เดียว
ระวังตะปูเด้อมันมีตะปูเด้อ
ให้ยกสองคนนั่นแหละ
ยายสมอนค่ะ
วางตะปู
ค่ะ
ไปยื่นให้ใครเป็นนอกเลย ใครเป็นนอกรับ
เออตัวท่านเลย เก็บไว้มองใดเนาะเอาไป
เดี๋ยวมันหนัก
ลุงพันระวังตะปูเด้อ
เดี๋ยวมัน
ครับขอบคุณครับ
มันมีตะปูนะ
ครับ
อย่า
ของนิ่งที่ดีบ่
จับดีๆเด้อ
ของไม่
เอางับมาทางของลุงอ่ะ ก็จะ
แน่น
ครับผม ขอบคุณพี่น้องเด้อมาช่วยกันพี่น้องเด้อ
อ่ะยายสมอนมาเร็วๆ
ให้ยกได้แต่เร็ว ดันมาอีกหน่อยก็ได้
มีไทยมานอกยายสมอนไปตั้งกล้องอีกแล้ว
ห่อทางจะเอาไปเอง
ว่าอีพวกบ้านใดที่ได้ปฐมมาเลิกมาได้ไหม
เพราะอันนี้เล็กมั้ง
เราเอาอันเล็กไป
โอ้ยมันก็แล้วพอดีแล้วเนาะ
เพราะว่า
ไปวิ่งมาแล้วนะ3-4 กิโลพุ่นนะ
ตรงนี้คือมันนักจะเหลือ
มันไม้แน่น
ไม่มันดันเนาะ
รถนี้ต้องไปให้หมดเด้อ
ครับ เอาตัวยาวมาบ้านี่เอาตัวยาวขึ้นถึงว่า
ตัวยาวบ่
ไม่เป็นไรดันไฟ ระวังตะปูนะคุณ
มาเพื่อน
ใช้ไม่ได้มีตะปู
มาตัวยาวต้อง4 คนเด้ มันหนัก
ยายสมอนยก
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อน
เดี๋ยว
อ่ะ
อย่าลากไปหนึ่งสองสาม
ตัวยาวเนี่ยต้อง3-4 คนเด้อ
นั่น
เกิดเป็นรถเจ้าเนี่ยจะมันลำบากแล้วรถเจ้า
<laughs> ยิว
มายางก็ได้บุญได้มายาง
ได้บุญเด้อเอาได้บุญ
ลำบากเนาะรถเจ้าเนาะ
โอ้อันนี้เหมือนมากเลย
หนักเลย
อันนี้เหมือนไอ้ยสมอนอันนี้เหมือนอันสองคน หนักได้ดินี่
นี่มันเป็นราก
เออ
ไฟต่ำ
เอาเหล็กไปเลยบ่
เดี๋ยว เราคาดก่อนงั้นอวยไปพุ่นมานี่
ก้มก้มก้มเด้อก้มก้ม
เอา
กิ้งกิ้งทีนี้กิ้ง
หมุนไปมานี่ตูนขึ้นไปเออ
อันนี้เหมือนมากเลย
อ๋อไม่เอา มีแต่ตัวหนังสือ
เอาอันนี้ก็มาช่วยเหมือนกันหมด นี่มาช่วยหมด
จะมาหาอะไร หนึ่งสอง
อ่ะยายสมอน เก็บเลยเลย เออเออเออ
ดูเด้อ
เออ
เออเออ
เออ
ไปเถอะ
ขาไปเดี๋ยว
เอาลาเต้ถอย
ลาเต้ออกลาเต้
อันนี้ดิจ้ะ
เร็วเร็วเร็ว
แม่นอีหยังอันนี้แม่นอีหยังอันนี้ขึ้นแม่นอีหยัง
ค่อยมาเอา
พี่พา
เอาแล้วบ่
หมดแล้วเอาไปหมดเลย
เอานะวะ กูบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ไอเนี่ยยางด้วยเนี่ย ใช่ไหมลุงพันธุ์ยางก็ไปด้วยเนาะ
ครับ เอา
เนี่ยตรงนี้มันจะ
นั่นเลยเสือ เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งหมดนี้นะ นครอันนี้ครับ <coughs> นี่ผมว่าเอาน้ำหลัง
โอ้นี่สี่คนจะละขึ้น
เออ
นี่น้อยๆ
ครับ ก็ขอกราบขอบคุณ
โอ้ได้สติกเกอร์เสือ
กดไฮไลท์ไม่ต้อง
พูดยูทูบเบอร์เราร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะ ใช้ หัวใจในการเคลื่อนย้าย